MattDemon เคยเกือบได้รับบทนำในอวตารแต่ปฏิเสธไปเพราะคิดว่าหนังไม่ดัง โดย MattDemon นะครับได้เปิดเผยกับสื่อว่าหนึ่งในความเสียดายมากที่สุดในสายงานอาชีพนักแสดงของตัวเขานะครับก็คงเป็นการปฏิเสธการเล่นหนังฟอร์มยักษ์อย่างอวตารนั่นเองครับโดยเขานะครับให้สัมภาษณ์ว่า ช่วงนั้น JamesCameron ได้ชวนผมไปเล่นหนังภาพยนตร์เล็กๆที่ชื่อว่าอวตารซึ่งตัวของ JamesCameron ได้บอกกับผมว่ายินดีจะให้ค่าตัวในการแสดงเรื่องนี้กับผมอยู่ที่จำนวน 10% ของรายได้หนังทั้งหมดเลยแต่ผมคิดว่านี่มันคงไม่เข้าท่าเท่าไหร่ผมเลยขอไปเล่นหนังภาคต่อหนังสายลับอย่างเจสันบอร์นดีกว่าซึ่งคุณคิดดูสิการปฏิเสธการเล่นหนังในครั้งนั้นน่าจะเป็นการพลาดโอกาสในครั้งประวัติศาสตร์ของตัวผมเลยที่ผมปฏิเสธเงินไปมากขนาดนั้นท้ายที่สุดนะครับบทนี้นะครับตกไปเป็นของแซมวอชิงตันนะครับผมโดยอวตารเนี่ยทำเงินทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลรวมทั้งสิ้นราว 2,900 ล้านดอลลาร์หรือราว 99 ล้านล้านบาทนั่นเองครับซึ่งถ้าตัวของ MattDemon เนี่ยรับเล่นเรื่องนี้นะครับเขาน่าจะได้ค่าตัวประมาณ 280 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 9,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับผม